น้ำเป็นทรัพยากรที่มนุษย์ขาดไม่ได้ และคุณรู้หรือไม่ผู้ใหญ่หนึ่งคนดื่มน้ำเฉลี่ยวันละ สองจุดห้า ลิตร
ไหนจะพลังงานที่สูญเสียไปจากระบบการขนส่งที่ต้องนำน้ำสะอาดจากแหล่งมาถึงมือพวกเราที่เป็นขวดแบบนี้ คุณคิดว่ามันเสียไปมากขนาดไหนครับทุกๆปี
คุณรู้หรือไม่คะว่าทุกๆปีนะคะ ประเทศไทยประสบปัญหากับน้ำประปาเค็มนะคะทำให้เครื่องกรองน้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะผลิตน้ำที่มีคุณภาพและสะอาดและอร่อยได้ค่ะ และไหนจะปัญหาภัยแล้งที่อยู่ในประเทศไทย ปัญหาแหล่งน้ำที่มีอยู่จำกัด จะดีกว่าไหมถ้าเรามีน้ำที่คุณภาพดี ไม่มีสารเจือปน สารเคมีในท่อ ปัญหาเหล่านั้นจะไม่เจอเลยค่ะ
เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วมีนักวิทยาศาสตร์ชาวอิสราเอล เขาตั้งคำถามว่าทำอย่างไรที่เขาสามารถจะเข้าถึงทรัพยากรที่ไม่มีจำกัดได้ นั่นก็คืออากาศที่พวกเราหายใจ เพื่อที่จะสร้างแหล่งน้ำที่ไม่จำกัดด้วยเช่นกัน เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพและนำน้ำสะอาดให้ไปสู่พื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดของโลกนี้ แล้ววันนี้นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้ก็มาถึงประเทศไทย และพร้อมที่จะให้คุณได้สัมผัสแล้วครับ แล้วต่อไปนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองกับทรัพยากรทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าไปสู่การผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดพลาสติกแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ผมขอแนะนำ Watergen นวัตกรรมจากประเทศอิสราเอล ที่จะมาสร้างน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ และเป็นน้ำแร่ค่า พี เอช เจ็ดถึงแปด ที่สามารถจะให้คุณได้สัมผัสพร้อมดื่มได้แล้วนะครับ
และขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่สนใจที่จะดื่มน้ำจากอากาศนะคะ มาทดลองกันได้ที่ Creatus Corp Location ดังต่อไปนี้เลยค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่านัดเข้ามาดูและสัมผัสเครื่องจริงได้ โดยการโทรเข้ามาหาพวกเรานะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือหากสะดวกทาง Line OA at Creatus ครับ มาร่วมปฏิรูปวงการน้ำดื่มสะอาดที่ไม่เปลืองทรัพยากรใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ เจอกันครับ